สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะนำเทคนิคการกู้ไฟล์ที่เราเผลอลบไปแล้วจากโทรศัพท์มาฝากนะครับ พระเอกของเรานะครับในวันนี้ก็คือโปรแกรมนี้ครับ ES File Explorer ครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดจาก Play Store ได้ฟรีครับ ตัวนี้นะครับ ES ตัวนี้นะครับ ES File Explorer นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาติดตั้งในเครื่องได้ฟรีนะครับ พอดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาครับ เข้ามาที่หน้าแรกนะครับ ให้ มาเช็คที่ตัวนี้ก่อนครับ ตัว Recycle Bin เนี่ยนะครับ ก็คือค่าจะต้องถูกเปิดให้ทำงานไว้นะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าตัวเวลาเราลบไฟล์ไปแล้วเนี่ย ตัวโปรแกรมจะ นำ สิ่งที่เราลบมาเก็บไว้ในตัว Recycle นะครับ เพื่อให้เรามากู้ได้ กับอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือให้มาที่ตั้งค่าครับ แล้วก็ มาเช็คดูในส่วนของ Recycle Bin เนี่ยครับ Recycle Bin ตรงนี้ครับ ให้ดูว่าตรงค่านี้ถูก Enable ไว้แล้วนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย เวลาที่เพื่อนๆลงโปรแกรมนะครับ น่าจะเป็นค่ามาตรฐานของตัวโปรแกรมอยู่แล้ว แต่เพื่อกันเหนียวไว้ครับ มาเช็คดูก่อน เพราะว่าเผื่อที่เราลบไฟล์ที่สำคัญไปจริงๆแล้วเนี่ย เกิดโปรแกรมมันไม่นำมาเก็บไว้ใน Recycle Bin จะทำให้เพื่อนๆพลาดโอกาสในการกู้ไฟล์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทดลองลบไฟล์ให้ดูครับ ก็เข้ามาที่ไฟล์ Explorer นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมแบ็กกลับมาที่นี่นะครับ สมมติว่าผมจะลบรูปภาพนะครับ ผมจะลบรูปภาพเนี่ยนะครับ 2รูปนี้นะครับ ผมกดลบ นะครับ ลบทิ้งไป ทีนี้ถ้าตอนที่เพื่อนๆจะเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาเพื่อกู้ไฟล์นะครับ ก็ ให้เข้ามาที่นี่ครับ ให้เข้ามาที่ตัวโปรแกรมนะครับ แล้วก็เปิดตัวเครื่องมือตรงนี้ขึ้นมานะครับ เปิดตัวตรงนี้เครื่องมือตรงนี้ขึ้นมา ให้เข้ามาที่ Recycle Bin ครับ เพื่อนๆก็จะ เจอไฟล์ที่เราเคยลบมาแล้วนะครับ ก็ ถ้าเราจะ Restore นะครับ ก็ให้เลือกที่ไฟล์นะครับ ตอนนี้ผมเลือก2ไฟล์เลย แล้วให้เพื่อนๆกดที่ปุ่มนี้ครับ เพื่อเป็นการ restore ไฟล์นะครับ ก็ผมกด restore นะครับ มันก็จะ restore ไป นี้ผม ถอยกลับมานะครับ ผมกลับมาดูที่รูปภาพใหม่นะครับ รูปภาพผมกลับมาแล้วครับ ก็คือเมื่อกี้นี้คือรูปนี้นะครับ แล้วก็รูปนี้นะครับ ที่ผม ลบทิ้งไปนะครับ โอเค ก็ขั้นตอนการ กู้ไฟล์จาก Recycle Bin ก็มีประมาณนี้นะครับ ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องจำไว้นะครับ ก็คือไฟล์ที่จะสามารถกู้ได้เนี่ยจะต้องถูกบริหารจัดการด้วยตัวโปรแกรม ES File Explorer เท่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปใช้ตัวจัดการไฟล์ตัวอื่นทำการลบไฟล์ หรือใช้โปรแกรมอื่น เช่น สมมุติเพื่อนๆเข้าไปด้วยโปรแกรม Gallery รูปภาพที่มากับตัวเครื่องโทรศัพท์เนี่ย แล้วเราไปลบรูป มันจะไม่ถูกมาเก็บข้อมูลไว้ใน Recycle Bin ตรงนี้นะครับ ก็คือเท่าที่ผมทดลองโปรแกรมมาเนี่ย เพื่อนๆจะต้องทำการลบไฟล์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพเพลง ภาพยนตร์ หรือเอกสารต่างๆ โดยผ่านการใช้งานการลบด้วยโปรแกรม ES File Explorer เท่านั้นนะครับ ตัวไฟล์ของเพื่อนๆถึงจะมาอยู่ในถังขยะตรงนี้นะครับ ก็ ให้ระมัดระวังตรงนี้กันไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ทีนี้เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ Subscribe Channel ของผมนะครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคการใช้งานโทรศัพท์ Android ดีๆแบบนี้นะครับ แล้วพบกันในวิดีโอถัดไปครับ สวัสดีครับ